เมื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษโดนหลอกให้กินไวอากร้า โดยอดีตทีมชาติอย่างคาร์ลตันโคลได้เปิดเผยว่า มันเป็นเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นจากไอ้พวกเวร3ตัว ทั้งรูนี่ ไรท์ฟิลิปส์ และมึงด้วยเดโฟ พวกนั้นมันหลอกผมให้กินยาไวอากร้า พวกเขาบอกผมว่าเป็นวิตามินช่วยเพิ่มพลังในการซ้อมได้ คุณเชื่อไหม วันนั้นผมคือคนที่วิ่งไวที่สุดในการฝึกซ้อม เพราะผมมี3ขายังไงล่ะ แม่งเอ้ยว้าวุ่นไม่พักเลยหลังจากซ้อมเสร็จ ผมลืมไปแล้วนะ แต่เดโฟมึงทำให้กูจำมันได้เพื่อนเวร ส่วนทางด้านเดโฟก็ขำกากแล้วพูดว่า วันนั้นพวกผมไม่รู้จะแกล้งใครดี แล้วเราก็เห็นคาร์ลตันกังยิ้มอย่างมีความสุข พวกเราพยักหน้าให้กันก่อนจะไปบอกเขา โอ้คาร์ลตัน นายดูนี่สิ วิตามินชั้นดีเลยนะ เขาไม่ถามเลยเว้ย แล้วก็ยัดมันเข้าปากทันที พวกเราฮากลิ้งก่อนจะบอกเขาว่ามันคือไวอากร้า เขาทำหน้าแบบโคตรฮาแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วไง เขาวิ่งไม่หยุดเลยในวันนั้น โคตรประทับใจมากๆในการวิ่งของเขา